เพราะวันนี้บุกบ้านตั้มหนองบัวนะครับตั้มหนองบัวไม่อยู่เราก็บุกได้นะครับ นะ อ๋อมีแต่ย่อยๆงั้นเลย มีแต่ของวัดเป็นส่วนใหญ่นะ เนื้อลูกอมลูกฟิก ไม่มีกล่องจริงเหรอครับ
ไม่มีมั้งครับ มายังไม่ถึงไม่เลยยังไง
อ่าอยู่ไปฉะเชิงเทราไปหาลูกอ่ะ
โอ้
นะลูกอมน้ำฟิกหนึ่งลูกก่อน สองลูกเอาไปเลยแล้วกัน แต่มันไม่มีกล่องไง เพราะผมดวงเศรษฐีรุ่น รับทรัพย์ ทรัพย์เหลือล้นอันนี้มัน นะ มียุคต้นไหมพี่ มี
เอไม่มีมีมั้งมีแค่นี้มั้งครับผมก็ไม่รู้นะเขา
เหรอ เขาไม่ได้แยกไว้ให้ใช่ไหม
ครับ
โทรหาเขาเมื่อกี้ไง ใช้ยึดมันดูเซ็ตใช้ยึด เลทนี่เขาเอาเท่าไหร่พี่
เอไม่รู้ เตยเตย โทรหาพี่ตั้มที่เลทเขาเท่าไหร่
มีแต่ไม่ได้เล่นเลยพี่ผมอยากได้ เครื่องรางอ่ะแกแกมีอยู่นะมีซับล้นเหลือใหม่สเปโร่สร้าง ดูเลขโค้ดเลย
โทรหาพี่ตั้มที่เลทปล่อยเท่าไหร่
พี่เลทเลทเนี่ย
อ่า
พี่เลทเท่าไหร่เลทกี่บาท
เลทอันเนี้ย เลทวางศิลาฤกษ์ อ่ะมา
นี่พี่
ไม่เป็นไรพี่มันคา คาสายอยู่พี่ตั้มเลท
อ๋อ
เท่าไหร่พี่
อ่ะ เลทเลทสักพันห้าได้ไหมอ่ะเลทเงินอ่ะ
เนื้อเงินเหรอ
เนื้อเงินไหม
ยากยากยากพี่เอา
เนื้อเงินไหมเหรอ
อ่ะไม่ไม่ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
มันน่าจะเป็นเนื้อเงินนะ
ไม่รู้ว่ามันซีนเดิมอ่ะพี่
เออใช่มันน่าจะเป็นเนื้อ
แล้วที่วัดสร้างอ่ะพี่เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
นี่ก็เงินเหรอ เงินหรืออาปาก้าพี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมันมีมันมีสองเส้นไหมเหรอมันมีสองเส้นหรือเส้นเดียว
ใช่ใช่ใช่พี่ มีสองเส้นพี่ อันนี้น่าจะ
มันน่าจะเป็น เออมันน่าจะเป็นเงินนะตอนนั้นจองจองเนื้อเงินมา
เงินหมดเลยเหรอ เงินมันเล่นยากพี่เอาไว้ก่อน ไอ้ท้าวเวสสุวรรณใหม่สเปโร่เท่าไหร่พี่
อ๋อเวสสุวรรณมีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้จะขายเท่าไหร่เลยตอนเนี้ย
องค์ละสององค์ละสองร้อยไหม
มันมีสององค์เหรอ
มันน่าจะเหลือสององค์มั้ง
อ๋อมันมี
สอง
เนี่ยมันมันมีกล่องคนละอย่างกัน
กล่องคนละอย่างอ่ะ
รุ่นเดียวกันเหรอพี่ มีซับล้นล้นเหลือรุ่นเดียวกัน
เออ จะมีมันน่าจะเป็นไอมันน่าจะมีกล่อง กล่องใสอันนึงแล้วก็กล่องนั้นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีกล่องใสกับกล่องขุ่นอ่ะ
ร้อยห้าสิบได้ไหม สององค์สามร้อยจะได้เป็นห้าร้อยพี่โอเค
เอาแบ่งไปอ่ะ แบ่งไป
เป็นห้าร้อยแล้วก็
เผื่อพี่ไปมีมุมได้เอาแบ่งกัน
แล้วจะมีหรือเปล่ายังไม่รู้มุมอ่ะแต่ว่าลองเอาไปดูก่อน
เออมีอยู่แล้วลูกค้าเยอะผมไม่มีเวลาเลยเด็
ก็รู้อยู่ช่วงนี้ตึงก็ ผมหนักเลยเนี่ยวิ่งขึ้นมาคอนหวัน ดวงเศรษฐีเลื่อนสมศักดิ์ดวงเศรษฐีเลื่อนสมศักดิ์ ดวงเศรษฐี ลาขึ้นเหรอทำไม่สวยเลยว่ะ นะพี่นะปั๊มบล็อกไม่สวยเลยอะ
อะไรอ่ะ
ดวงเศรษฐีอะ
หมอดวงเศรษฐีไม่แน่ใจว่าใครทำมาเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไหม
อืมเอาไว้ก่อนก็ได้
เออมันก็ได้อยู่นะ เหมือนลามันขึ้นอะพี่มันก็เลยแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนก็ได้พี่ตั้มให้ผมโอนให้พี่หรือเอาเงินสดให้เขา
ได้ได้ได้ ก็เอาเงินสดให้น้องก็ได้หรือไงก็ได้
ได้เดี๋ยวผมโอนให้พี่ก็ได้พี่
ครับครับครับ
มีแค่นี้เหรอ
เอาอะไรบ้างนะสาวิต
ท้าวเวสสองแล้วก็ลูกอมสองมีอย่างอื่นไหมพี่
มีอื่น มีอะไรวะเดี๋ยว
ยุคต้นตะกรุดตะเกิดหนังริวอะไรก็ว่ากันไป
มีพวก หนังหลิวมันมีอยู่ หนังหลิวมันมีอยู่
หนังกองอะไรเงี้ย
หนังหลิวมี
มีอะหนังกองอะตะกรุดหนังกองอะไรเงี้ยเอามาเล่นหน่อย
มีแต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อมาแพงไงดิ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขึ้นมาดูทีก็ได้เพราะเดี๋ยวผมต้องขึ้นมารับลูกอีกทีพี่
เออก็มีมีมีอยู่มันอยู่มันอยู่ในแก้แล้วแหละต้องให้น้องมันเข้าไปเอาอะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้เดี๋ยวผมโอนให้พี่โอเคโอเคครับพี่ตั้ม
เอาปะล่ะ ได้ได้
ครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้โอเคครับ
โอเคครับ